สวย วันนี้มีมาทีมเดียวเลยนะทุกคนไม่มีใครมาลากเลย ปลาเข้าแบบดิ้นน้ำกระจายโอ้โหถ่ายกันไม่ถูกเลยนะ นี่โอ้สุดยอด ขอดูหน่อยค่ะนะ เป็นปลาอะไรคะ
เล้ง
ไอ้เล้ง สวยงาม คือเขาดิ้นแล้วเขาพันอวนนะ
อืม
นี่มาบอก เดียวว่าเด็ดเอาเลยดีกว่า ไม่ใช่ว่าเรียกปลดเรียกเด็ด <laughs> เด็ดเด็ดเด็ดขึ้นเด็ดขึ้น ติดดีจริงๆ ไปเดี๋ยวไปดูในกระป๋องกัน ว่าหนึ่งวงเราได้เท่าไหร่ นี่นะทุกคน หนึ่งวงหรือว่าหนึ่งรอบนะ สวยๆเลย สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะทุกคน ปลาสดๆจากทะเลเลยนะคะ ตามลุยกันต่อเลยค่ะทุกคน อากาศเริ่มขมุกขมัวนะไม่มีแดดเหมือนฝนจะตกนะทุกคน กลัวที่ไหน ตามกันต่อเลยจ้า น้ำกระจาย
เหล็กที่ทำหลอด
เห็นไหมทุกคน นี่นะ มาเป็นแถวเลยนะทุกคน ดิ้นน้ำกระจายเลยนะ มาเดี๋ยวสุพามาดู เห็นไหมคะ ว้าว นี่นะ โอ้โห นี่อีก เวลาติดนี่เขาจะดิ้นเลยนะทุกคน อุ้ยเป็นแถว เห็นไหม นี่ มาเป็นสายเลยนะไป อยู่ในวงล้อมมีอีกนะทุกคนอุ้ย โดดออกเป็นฝูงเลยนะ โอ้ยังสวย